สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดู รถคีบครับรถคีบ Frod 6600ครับหรือ Frod 6600ตัวนี้ก็ยังครองใจชาวไร่อ้อยอยู่ สำหรับเจ้า Frod ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้ดีรุ่นหนึ่งครับ ยังครองใจชาวไร่สำหรับคนไทยอยู่ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ Frod บอกเลยว่าสุดจัดจริงๆครับ ก็ตอนนี้คีบอ้อยขึ้นเจ้า F17 ครับตอนนี้ กระบะไม้ ทุกวันนี้หาดูยากแล้วครับทุกวันนี้ ก็ถือว่ายังมีใช้อยู่นะครับ ในส่วนของชาวไร่นะครับยังใช้เป็นกระบะไม้อยู่ มาแล้วครับ แหมคีบใส่เจ้าหน้ากากทองนี่ สวยงามแล้วครับของคู่กันเลย ถ้าพูดถึงเจ้าหน้ากากทองนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่ อายุการใช้งานนี่ สุดยอดเลยนะครับ เป็นรถรุ่นที่ฮอตฮิตรุ่นหนึ่งนะครับในยุคหนึ่ง ใครมีหน้ากากทองนี่เท่เลย แต่ดูแล้วเหมือนจะ มีการหมกหรือเปล่าครับคันนี้ เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆก่อน